สุกจากต้นเลย ช่วงนี้ก็จะคล้ำๆดำๆนิดนึงนะคะ มาที่นี่แดดแรงมาก แดดสุดๆเลย ช่วงบุกเบิก <chuckles> ช่วงบุกเบิกเราก็ต้องทำเอง ถ้าเราไม่ทำเองแล้วใครจะทำอะเนาะ <chuckles> ทุกอย่างต้องลงมือทำ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานขนุนด้วยกันนะคะ ขนุนก็อยู่ที่นี่นะคะ จริงๆก็มีหลายอย่างอยู่หลายต้นนะคะ มีทั้งมะม่วง ขนุน มะพร้าวนะคะ แล้วก็มะนาว แล้วก็ <tsk> ว่าจะเอาต้นส้มมาลงเหมือนกันนะ ตกลงที่นี่จะเป็นสวนหรือจะเป็นอุทยานพุทธคุณ <chuckles> กำลังคิดอยู่นะคะ แต่ต่อไปข้างหน้าแม่ครูก็จะปรับเปลี่ยนปรับภูมิทัศน์มั่งนะคะ อาจจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเราก็ต้องสร้างอะค่ะ สร้างเป็นจะเป็นรูปธรรมจักร แล้วก็รูปองค์ปู่องค์ย่านะคะ แล้วก็จะมีมุมของเจ้าแม่กวนอิมมีมุมของพระพิฆเนศนะคะ จะไว้ให้ผู้คนมาได้เดินเที่ยวเดินเล่นนะคะ แล้วก็มาขอพรกันนะคะ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เราก็จะเน้นทำทางนี้มากกว่านะคะ อาจจะมีต้นบางต้นเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนย้ายนะคะ ใจก็ยังเสียดายอยู่ เพราะว่าดกทุกต้นนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ
ทานไหม ทาน
หวานมาก
ต้นที่เราไปซุปแหละ
ต้นนี้หวานมากนะคะ เนื้อเป็นสีส้มเลย
เนื้อสีสด
มาทานด้วยกันนะคะ
อร่อยเนี่ย ถ้าแกะใส่ตู้เย็นนะแกะเฉพาะเนื้อแล้วใส่ตู้เย็น
หวานมาก
ฉ่ำเลยอ่ะ
ที่นี่ก็จริงๆก็ไม่ไกลจากคลอง3นะ ขับรถมาก็ประมาณ 20 นาทีถึงนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงเย็นเนี่ยรถอาจจะติดอยู่เส้นคลอง5คลอง6นะคะ ช่วงนั้นอาจจะติด แต่ว่าอากาศแถวนี้ก็ยังดูเป็นธรรมชาติกว่านะ พื้นที่โล่งจะเยอะกว่า ข้างๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่ว่างอยู่ ด้านหลังก็จะเป็นสวนกล้วย ปลูกกล้วยประมาณ100ไร่ได้นะคะ แล้วก็ข้างๆที่แม่ทำอุทยานเนี่ยตรงนี้ก็จะมีอีก4ไร่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีบารมีพอที่จะขยับขยายต่อไปอีกหรือเปล่านะ ก็ใจก็อยากได้ให้กว้างๆหน่อย จะได้ทำอะไร ให้เขาเรียกว่าอะไร ลงเป็นจุดๆๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นมุมทาง จีนเงี้ยทางเจ้าแม่กวนอิมเงี้ยเราก็จะทำเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็ทางพิฆเนศทางพราหมณ์ทางฮินดูเราก็จะเป็นทางโซนพระแม่ จริงๆก็อยากทำ ทุกๆศาสนาเนี่ยแหละ อาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่ที่เขาเรียกว่าอะไร เรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศเงี้ยแม่ว่าโอเคนะ เป็นมุมจีนมุมแขกทางอินเดีย แล้วก็ไทยๆเรานะคะ พระพุทธศาสนาเราอย่างเงี้ยแล้วก็ทางฤาษีอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมุมๆๆอยากจัดให้เป็นโซนๆอย่างนั้นนะ แล้วก็จะเป็น มีลานเอาไว้ ขายอะไรอะผลิตภัณฑ์ไทยๆเราอย่างเงี้ยเป็นพวก ผ้าถุงผ้าไหมแล้วก็ ตะกร้าจักสานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีมุมเป็น สมุนไพรไทยเราอย่างเงี้ยเป็นห้องขาย พวกยาหม่องนะคะแล้วก็ ยาสมุนไพรบำรุงร่างกายแต่ว่าทำจากสมุนไพรธรรมชาติล้วนๆอย่างเงี้ย นะก็ลองดูว่าแม่ครูจะทำได้แค่ไหนนะคะฝากติดตามนะคะให้ลูกศิษย์ลูกหา FC ทุกคนกดไลค์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ครูนะคะจะได้ทำอะไร ให้ดูเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่ทำก็ไม่ได้ทำเพื่อใครก็ทำให้ทุกคนเนี่ยแหละนะได้เห็นวัฒนธรรมไทยเรานะคะได้เห็นวัฒนธรรมไทยของต่างชาติอันนู้นอันนี้แล้วก็เอามารวมกันตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นมาเที่ยวที่เดียวแล้วก็ได้เหมือนเที่ยวหลายๆที่ไปเลยนะใจแม่ครูอยากทำแบบนั้นนะคะฝากทุกคนติด